สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ ครูได้บรรยายหรืออธิบายเรื่องของความต่อเนื่องของฟังก์ชันหลายตัวแปร ซึ่งจริงเราก็เน้นที่ 2 ตัวแปรนั่นแหละนะ คือ 2 ตัวแปรอิสระ คราวนี้ก็จะพาทำโจทย์นะคะว่า กรณีที่เราอยากจะประยุกต์โจทย์นิดหน่อยว่า โจทย์กำหนดว่าให้หาจำนวนจริง k ใด ๆ ที่ทำให้ฟังก์ชัน f ของเราต่อเนื่องที่จุดกำเนิดนะจุดกำเนิดก็ทราบแล้วก็คือที่ 0 0 พิกัดนี้จุดเดียวนะคะ หมายถึง x 0 y 0 นะ คราวนี้เราจะทำยังไงนะคะ เริ่มต้นก็คือเขาบอกว่าทำยังไงที่จะทำให้ f ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นข้อ 1 ต้องผ่านก่อนก็คือ f ที่ตำแหน่งเลข 0 0 ต้องหาได้นะคะ หาได้ไหมในโจทย์ข้อนี้ หาเจอนะที่เท่ากับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็แสดงว่าได้ค่า k นะข้อ 1 ฟังก์ชันหาค่าได้ เพราะว่าทำยังไงที่ทำให้ f ต่อเนื่องก็ต้องผ่าน 3 ข้อ แล้วเราถึงจะตอบได้ว่า k คือเท่าไหร่ ข้อที่ 2 คือลิมิตต้องหาได้ทีนี้ลิมิตข้อนี้มันเป็นยังไง เนื่องจากว่ามันอยู่ในรูป0ส่วน0นะ ก็ให้ระวังอะไร ก็ต้องดูว่าเรามีวิธีการจัดการมันไหม พบว่ามันอยู่ในรูปนี้อ่ะแยกตัวประกอบนะแยกกำลัง4เป็นกำลัง2กับกำลัง2ที่เป็นผลบวกและผลลบลองแยกดูนะคะ แยกเสร็จแล้วลองแทนค่า อันนี้พอเราแทนค่า ตัวนี้จะตัดทอนไปก็จะเหลือแค่ลิมิต x กำลัง2ลบ y กำลัง2ที่ x y เป็นเลข0 0 ก็คือพิกัด0 0 ก็ลองแทน0กำลัง2ลบ0กำลัง2ซึ่งได้ค่าลิมิตเป็น0 อย่างนี้คือการแก้ปัญหาได้โดยแยก factor ธรรมดานะคะสุดท้ายข้อ 3 ก็คือข้อที่เป็นฟังก์ชันต้องเท่ากับค่าของลิมิตใช่ไหมก็คือเลข0ดังนั้นบทสรุปข้อ 3 จะเป็นจริงได้เมื่อ k ต้องเป็นเลขเดียวกันกับค่าของลิมิตก็คือ0นะตัวอย่างนี้เนาะคราวนี้ครูก็อยากจะให้เราลองฝึกทำใน 6.2 ดูนะคะ จริงๆ 6.2 เนี่ยก็ง่ายมากนะคะ ถ้ามองแล้วก็จะ guideline ดังนี้แล้วกันเนาะ ก็กำหนดชื่อตัวแปรใหม่ชื่อว่าเซตาเพราะว่าสังเกตอีกแล้วไซน์ของมุมนะคะไปเท่ากับข้างล่างใช่ไหมนั้นเมื่อ x y มันเข้าใกล้0 0 เป็นไปได้ไหมเซตาก็ต้องเข้าใกล้0ด้วย ถูกไหมฮะวันนั้นก็ใช้สามารถหยิบใช้อะไรฮะลิมิตของไซน์เซตาส่วนด้วยเซตาเมื่อเซตาเข้าใกล้0เท่ากับ1ได้เลยนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ใบ้ให้แล้วนะคะ solution ของคำตอบนี้ก็น่าจะเดาได้นะคะ ก็คือค่าของฟังก์ชันต้องเขียนเหมือนข้อ 1 6.1 นะคะ อันนี้ก็ 6.2 ครูก็อยากจะให้เราลองทำเองนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อในหัวข้อถัดไปนะคะ เรื่องของอนุพันธ์ย่อยอันดับ1นะของฟังก์ชัน 2 ตัวแปรนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปนะ